ค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้อกไก่นะคะผัดขึ้นฉ่ายพริกไทยดำมาฝากกันนะคะสำหรับคนทานคีโตค่ะแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ
ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะเราจะตัดขึ้นฉ่ายกันก่อนอันนี้เราสามารถเอาไปปลูกได้นะคะ เราจะตัด หั่นเป็นท่อนๆนะคะเตรียมไว้ เราจะใส่กระเทียมนะคะแล้วก็ใช้ความเผ็ดร้อนนะคะ ของนะคะพริกไทยนะคะดอกเกลือนิดนึงนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใช้นะคะน้ำมันมะกอกค่ะ เราก็จะใช้นะคะเครื่องที่เราผัดไว้เมื่อกี้นะคะ นี่นะคะใส่ลงไปเลยค่ะผัดพอหอมนะคะ ผัดด้วยไฟต่ำๆนะอกไก่นะคะที่เราเตรียมไว้ ผัดพออกไก่สุกนะ ซึ่งอกไก่เนี่ยนะคะมันจะสุกไวมากๆเป็นโปรตีนที่มีราคาไม่แพงนะคะ หอยคีโตค่ะ ปรุงรสคีโตอีกนิดนึงนะคะ และสุดท้ายเลยค่ะ น้ำซุปนะคะวิธีทำจะอยู่ใต้คลิปนะคะ มันจะช่วยให้อาหารคีโตเราอร่อยขึ้นนะคะเราต้องตุ๋นเป็นเวลานานเลยนะคะเพื่อน้ำซุปเนี่ย เร่งไฟแรงนะคะตอนนี้ เพื่อให้อกไก่นะคะสุก แล้วเดี๋ยวเราจะตัดรสด้วยสารแทนความหวานนิดนึงนะคะชิมรสตามชอบนะสารแทนความหวานเพื่อนๆถ้าคนไหนไม่ชอบติดหวานไม่ต้องใส่นะคะเพราะว่าเราจะได้ความหวานนะคะจากในส่วนของหัวหอมใหญ่แล้วนะคะ หลังจากนั้นใส่หัวหอมใหญ่นะคะที่หั่นเต๋าไว้นะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตุ๋นนะคะให้หอมใหญ่นะคะน้ำออกนะคะเพื่อที่จะหวานแล้วตามธรรมชาตินะคะแล้วค่อยใส่ขึ้นฉ่ายค่ะไก่เริ่มสุกใส่ขึ้นฉ่ายลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เราจะเห็นนะคะว่าน้ำจากหอมใหญ่จะออกมานะคะมันจะช่วยได้ความหวานตามธรรมชาติเลยนะคะยิ่งตุ๋นนานๆเนี่ยน้ำซุปหอมใหญ่นี่อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะปิดแก๊สนะคะเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันค่ะ เสิร์ฟกันเลยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆที่ทุกคนก็ทำได้นะคะและที่สำคัญนะคะช่วยเร่งการเผาผลาญด้วยนะคะ ไปทำกันดูนะคะสำหรับไก่ผัดนะคะขึ้นฉ่ายพริกไทยดำค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ